คุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ คุณอาจจะกำลังทะเลาะกับใครบางคน หรือเพิ่งทะเลาะกับใครบางคน หรือเพิ่งรู้สึกไม่สบายใจ อึดอัดใจ กับการพูดจากับใครบางคนมา อยากให้คุณรู้ไว้นะคะ คนที่ทำร้ายคุณ ทางกาย วาจา ใจ เอาจริงๆ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นหรอกค่ะ แต่เพราะว่าในหัวใจ ในหัวสมอง ในความคิด ในจิตใจของเขามันมีแต่พลังงานลบๆ มันมีแต่ความทุกข์ มันมีแต่ความไม่สบายใจ เขาถึงต้องพ่นอะไรแบบนี้ใส่คุณ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำก็คือ เมตตาสงสารและเห็นใจเขา หากวันนี้คุณทะเลาะกับใคร เจอใครพูดไม่ดีมา หรือทำร้ายอะไรจิตใจคุณไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาหรือใจก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้ ไม่มีคนที่มีความสุขคนไหน เขาทำร้ายจิตใจคนอื่น เพราะฉะนั้นหากเขาทำร้ายคุณแสดงว่าเขามีความทุกข์ล้นใจ เราควรจะเมตตาสงสารเขาไว้ เพื่อให้ใจของเราได้สูงขึ้น และนี่คือคำทำนายของคุณนะคะ